ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและยินดีต้อนรับเข้าสู่การบอกเล่าสเปคทางเทคนิคของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นต่างๆในอดีตโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับหลังจากที่เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนผมได้เคยนำเสนอประวัติเกี่ยวกับตัวรถ Kawasaki อี อาร์ หก เอ็น ซึ่งถือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ขนาด หกร้อยห้าสิบ ซีซี คันแรกที่ถูกนำมาผลิตและเปิดตัวจนบุกเบิกตลาดรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ในประเทศไทยให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งกันไปแล้วโดยเพื่อนๆก็สามารถย้อนฟังกันได้นะครับด้วยการคลิกที่ปุ่มตัว ไอ ด้านขวาบนส่วนในวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆมาฟังประวัติของรถมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่าเป็นจุดกำเนิดไอเดียในการวางจำหน่าย Kawasaki อี อาร์ หก เอ็น ของทาง Kawasaki นั่นก็คือเจ้า Kawasaki KSR หนึ่งร้อยสิบ ที่ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นรถมอเตอร์ไซค์แนวมินิไบค์ที่ได้รับความนิยมสูงมากๆจากผู้ใช้ชาวไทยซึ่งรายละเอียดของมันจะเป็นอย่างไรนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival ของพวกเราเอาไว้ด้วยนะครับส่วนประวัติโดยคร่าวๆของตัว Kawasaki KSR หนึ่งร้อยสิบ ในเบื้องต้นก็มีอยู่ว่าย้อนไปเมื่อประมาณปีคศสองพันห้า หรือปีพศสองห้าสี่แปด ณ ขณะนั้นทาง Kawasaki ดูเหมือนจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นักในการวางจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์แนวแม่บ้านอย่างเช่นรถมอเตอร์ไซค์ในตระกูลคาวาซากิคาเซ่จึงทำให้พวกเขาเริ่มตัดสินใจที่อยากจะทำตลาดรถมอเตอร์ไซค์แนวใหม่ที่ห่างหายไปจากการวางจำหน่ายในประเทศไทยมานานนั่นก็คือรถมอเตอร์ไซค์แนวมินิไบค์ซึ่งในขณะนั้นทางคาวาซากิประเทศญี่ปุ่นก็มีรถมอเตอร์ไซค์แนวนี้อยู่แล้วหนึ่งรุ่นอย่างตัว Kawasaki KSR ทู แต่ด้วยความที่ตัวรถรุ่นดังกล่าวนั้นใช้เครื่องยนต์ซึ่งเป็นบล็อกสูบเดียว แปดสิบ ซีซี สอง จังหวะจึงทำให้มันไม่สามารถนำมาวางจำหน่ายในประเทศไทยของเราได้เพราะในช่วงเวลานั้นประเทศไทยของเราได้เริ่มที่จะแบนการวางจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้เครื่องยนต์สองจังหวะกันแล้วดังนั้นเพื่อให้มันสามารถวางจำหน่ายในประเทศไทยของเราได้พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะนำเอาเครื่องยนต์สูบเดียว Single Head Camshaft สี่ จังหวะของ Kawasaki เอท หนึ่งร้อยสิบ มาใส่ในตัวรถรุ่นนี้แทนและเกิดใหม่เป็น Kawasaki KSR หนึ่งร้อยสิบ ที่เราคุ้นหูกันในปัจจุบันและจุดเด่นที่เห็นได้ชัดที่สุดจากตัว Kawasaki KSR ก็มีอยู่ว่ามันเปรียบเสมือนกับรถมอเตอร์ไซค์แนว Enduro หรือว่า motard bike ที่ถูกย่อส่วนให้มีขนาดเล็กลงจนไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายจะตัวเล็กจะตัวใหญ่คนไหนก็สามารถขี่ได้ยังไม่นับความคล่องตัวที่สามารถซอกแซกการจราจรต่างๆได้ง่ายและที่ดูจะถูกใจเหล่าหนุ่มๆอยู่ไม่น้อยก็คือการที่พวกเขาจะได้นั่งชิดกับสายซ้อนกันอย่างแนบชิดสนิทเนื้อมากกว่ารถมอเตอร์ไซค์แม่บ้านในยุคนั้นจะทำได้นั่นเองแต่ถ้าพวกเขาลืมใส่พักเท้าแต่งสำหรับผู้ซ้อนขึ้นมานั่นอาจจะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ผู้ซ้อนจะมานั่งด้วยผมเองก็เคยมีประสบการณ์นี้มาแล้วพูดตามตรงอย่างไรก็ดีแม้ Kawasaki KSR จะมีจุดเด่นดังกล่าวตามที่เราได้เกริ่นมาแต่ทว่ากว่ารถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้จะได้รับความนิยมจริงๆทาง Kawasaki ก็ต้องใช้เวลาในการวางจำหน่ายมันอย่างน้อย สอ ถึงสาม ปี จนกว่าจะมีผู้ใช้วัยรุ่นที่เริ่มให้ความสนใจในตัวรถมากขึ้น ถ้าให้ผมเจาะจงให้ชัดจริงๆเนี่ยก็คงจะต้องเป็นในช่วงที่ Kawasaki KSR มาพร้อมกับลวดลายเวอร์ชั่นที่ สี่ จนถึงเวอร์ชั่นที่ ห้าจุดห้า ซึ่งเป็นเวอร์ชันสุดท้ายก่อนที่จะปรับมาใช้หน้าตาแบบใหม่ นั่นก็คือ Kawasaki KSR รุ่นที่ สอง ซึ่งวางจำหน่ายในช่วงประมาณปีพศ สองห้าห้าสาม ถึง สองห้าห้าเจ็ด ก่อนที่จะได้รับการปรับโฉมใหญ่อีกครั้งให้กลายเป็น Kawasaki แซด หนึ่งสองห้า ที่คราวนี้ไม่ได้มาพร้อมกับดีไซน์แบบ mini motard bike แต่ปรับใหม่ให้เป็นแนว mini naked bike แทนทว่าน่าเสียดายที่มันดูไม่รุ่งเท่าไหร่นัก เพราะนับตั้งแต่ แซด หนึ่งสองห้า ถูกเปิดตัวออกมาเราก็แทบไม่ค่อยเห็นใครใช้มันอีกเลย ทั้งนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของหน้าตาที่ดูไม่โดดเด่นเท่ากับรุ่นพี่ ไปจนถึงออปชั่นและราคาที่โดน Kawasaki เอ็ม เอส เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า ซึ่งทาง Honda เปิดตัวออกมาเพื่อตีตลาด KSR แล้วกลบกระแสรถมอเตอร์ไซค์มินิไบค์ของ Kawasaki ไปเสียหายเหี้ยนนั่นเอง ส่วนข้อมูลทางเทคนิคของตัว Kawasaki KSR หนึ่งร้อยสิบ เวอร์ชันแรกก็จะมีรายละเอียดตั้งแต่มันใช้เครื่องยนต์บล็อกสูบเดียว Single Overhead Camshaft สอง วาล์วความจุ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ซีซี จากขนาดกระบอกสูบ ห้าสิบสาม มิลลิเมตรคูณ ห้าสิบจุดหก มิลลิเมตรใช้ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศอัตราส่วนกำลังอัด เก้าจุดห้า ต่อ หนึ่ง ระบบจ่ายน้ำมันเป็นแบบคาร์บูเรเตอร์ของ Keihin พี บี สิบแปด ระบบสตาร์ทที่ใช้ก็จะเป็นระบบสตาร์ทเท้า ซึ่งในตัวรถรุ่นลายประมาณช่วงลายที่ สี่ ถึงลายที่ ห้าจุดห้า เนี่ยจะมีการปรับปรุงในเรื่องของระบบการสตาร์ทที่ว่าให้เป็นแบบผ่อนแรงทำให้ผู้ใช้สามารถสตาร์ทรถได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น หรือที่เรียกแบบง่ายๆสั้นๆนะครับว่าระบบ Easy Start นั่นเอง แล้วนอกจากนั้นในรุ่นหลังๆก็มีการเพิ่มในเรื่องของระบบสตาร์ทไฟฟ้ามาให้ด้วย ส่วนระบบเกียร์ของ Kawasaki KSR หนึ่งร้อยสิบ ก็จะเป็นระบบเกียร์แบบ Auto Clutch สี่ speed ซึ่งก็มีจุดเด่นในการใช้งานที่ไม่เหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไปอีกนะครับ เพราะว่าในขณะที่รถแม่บ้านจะต้องตบลงเพียงอย่างเดียวเพื่อขึ้นเกียร์ในแต่ละระดับ รถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ Manual Clutch ก็จะเป็นแบบตบลงครั้งเดียวแล้วก็งัดขึ้นอย่างเดียวในเกียร์ สองถึงหก ตัวเกียร์ของ KSR หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยดันจะเป็นแบบงัดขึ้นอย่างเดียว ทั้งสี่ระดับซึ่งสร้างความมึนงงให้กับผู้ใช้ในช่วงแรกๆเป็นอย่างมาก แม้แต่ผมเองก็ต้องนั่งจูนสมองอยู่พักหนึ่งเช่นกันถึงจะใช้ตัว KSR หนึ่งร้อยสิบ ได้อย่างคล่องตัว ส่วนความเร็วสูงสุดที่เจ้า KSR หนึ่งร้อยสิบ สามารถทำได้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามชื่อรุ่น ถังน้ำมันที่ให้มาก็มีความจุค่อนข้างใหญ่สะใจนะครับ ก็คือจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม ลิตร ชุดเฟรมก็จะเป็นแบบโครงเหล็ก underbone ซึ่งเป็นชุดเฟรมที่เหมาะสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กอยู่แล้ว ระบบกันสะเทือนที่ให้มาก็จะเป็นแบบโช้คอัพตะเกียบคู่หัวกลับทางด้านหน้า ซึ่งไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ราคาต่ำกว่าแสนบาทในยุคนั้นให้กัน ระบบกันสะเทือนด้านหลังก็จะเป็นชุดโช้คเดี่ยวทำงานร่วมกับสวิงอาร์มเหล็กกล่องแขนคู่ที่มีตัวโครงเหล็กดามด้านบนมาให้ด้วยเพื่อความแข็งแรง ระบบเบรกที่ใช้ทางด้านหน้าก็จะเป็นดิสเดี่ยวขนาด สองร้อยยี่สิบมิลลิเมตรทำงานร่วมกับ floating mount caliper หนึ่ง ลูกสูบ และด้านหลังก็จะเป็นดิสเดี่ยวขนาด หนึ่งร้อย แปดสิบสี่ มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับปั๊ม floating mount หนึ่ง ลูกสูบอีกเช่นกัน ชุดล้อที่ใช้ถ้าเป็นตัว Kawasaki KSR หนึ่งร้อยสิบ โมเดลแรกก็จะใช้ชุดล้อแบบเหล็กปั๊มขึ้นรูปขนาด สิบสอง นิ้วและจะรัดด้วยยางไซส์ ร้อยทับเก้าสิบขีดสิบสอง ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเท่ากัน ไม่ได้เป็นแบบข้างหน้าเล็กกว่าข้างหลังใหญ่กว่าเหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไป ส่วนระยะฐานล้อก็สั้นแค่เพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรเท่านั้น มิติตัวรถก็ค่อนข้างกระทัดรัดนะครับ เพราะจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรในด้านยาว เจ็ดร้อยห้า มิลลิเมตรในด้านกว้าง และ เก้าร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตรในด้านสูง ความสูงเบาะก็เตี้ยแค่เพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรเท่านั้น ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่ต่อให้เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆก็สามารถขี่มันได้ ความสูงใต้ท้องรถก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเอาเรื่องนะครับ เพราะว่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร แต่ก็ต้องเข้าใจกันเพราะว่ามันคือรถมอเตอร์ไซค์มินิไบค์แบบ motard ย่อส่วนนั่นเอง น้ำหนักตัวรถก็จัดว่าค่อนข้างเบาครับ อยู่ที่ แปดสิบสี่ กิโลกรัมเท่านั้นเมื่อไม่รวมของเหลว ส่วนราคาวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ KSR หนึ่งร้อยสิบ ในยุคแรกๆ ถ้าผมจำไม่ผิดก็รู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ปลายๆ ถึงประมาณ หกหมื่น บาทนะครับ ซึ่งในยุคนั้นก็ยอมรับว่าเป็นราคาที่สูงมากๆ เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์แม่บ้านในยุคเดียวกันเนี่ยจะมีราคาวางจำหน่ายอยู่ประมาณ สามหมื่น ปลายๆถึง สี่หมื่น ต้นๆ เท่านั้นเอง ดังนั้นนี่จึงเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตัวรถ Kawasaki KSR ไม่ได้รับความนิยมในช่วงแรกๆ แต่สุดท้ายวัยรุ่นส่วนใหญ่ในยุคนั้นก็ไม่สามารถทนทานความโดดเด่นของตัวรถได้ไหว และเลือกที่จะซื้อตัวรถ Kawasaki KSR หนึ่งร้อยสิบ มาใช้กันอย่างแพร่หลายอยู่ดีในช่วงเวลาดังกล่าว ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการบอกเล่าประวัติแล้วก็สเปคทางเทคนิคโดยคร่าวๆของตัว Kawasaki KSR หนึ่งร้อยสิบ หากเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้เพิ่มเติม หรือมีประสบการณ์ที่อยากจะบอกเล่ากับพวกเราก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับทางด้านล่างแต่ยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival ของพวกเรา แล้วก็ไปกด Following กด See First Fanpage Facebook MotoRival เอาไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตเนื้อหาสาระดีๆ จากพวกเราในครั้งต่อๆไป ส่วนในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ